Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
อ่าวันนี้พบกับเซลปายเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วบอกเลยว่าวันนี้มาพร้อมกับยกโขยงรถ ECO CAR แต่งซิ่งนะบอกเลยว่าเรทผ่อน ห้าพัน กว่าบาทเพียงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยนะ มาพร้อมกับแบรนด์หลักแบรนด์รองบอกเลยว่าแต่ละคันนี่คือสภาพนี่คือสวยโดดเด่นมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูตัวนี้ก่อนเลย Toyota Yaris Hatchback คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นสภาพเดิมๆพร้อมกับสีส้ม บอกเลยนะคันนี้ถึงจะเดิมๆแต่ลงล้อมานี่ก็คือจบมากสวยมากเลยนะครับผมนะครับผมนะนะครับผมต้องย้ำเลยนะจ๊ะอ่ะต่อมาเป็น Toyota Yaris Ativ คันนี้บอกเลยโอ้โหสายซิ่งนี่คืออันนี้ซิ่งจริงล้อแม็กเวลมาเลยเรียบร้อยหุ้มเคปลาร์ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหรือว่าด้านหลังคานี่จัดมาให้เต็มแล้วนะครับบอกเลยว่าตัวนี้นะออปชั่นแน่นมากเลยอ่ะคันนี้ก็บอกเลยว่ารอไม่แพ้กันถึงจะเป็นแบรนด์รองก็จริงนะแต่บอกเลยว่าสเกิร์ตล้อแม็กเวลคันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีมาให้เห็นนะบอกว่าอารมณ์คล้ายมินิคูเปอร์มากเลยนะถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครขับคันนี้นะครับผมนะบอกเลยว่าต้องโดนแล้วอ่ะคันสุดท้ายเลยเจ้ามิตซูบิชิมิรานคันนี้บอกเลยนะถึงจะเป็นเดิมๆล้อแม็กก็แต่งให้อารมณ์เหมือนยาริสคันเมื่อกี้นี่เลยนะแต่บอกเลยว่าตัวนี้ประหยัดสุดๆเลยและบอกเลยนะวันนี้ที่ดูคลิปนี้นะใช้เงินออกรถนะศูนย์บาทเลยทุกคนใช้เงินออกรถเพียงศูนย์บาทเลยนะครับและบอกเลยนะมีโปรโมชั่นช่วยขับฟรีให้อีกสามเดือนหรือว่าสามร้อยเก้าอ่ะขออภัยเก้าสิบวันนะครับผมนะถ้าชอบต้องรีบจองเข้ามาในไลน์นี้เอ้ยในคลิปนี้เท่านั้นนะจ๊ะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยปายด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้วันนี้เสี่ยปายไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจาก
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ